หลายต่อหลายครั้งเราเห็นอย่างอุบัติเหตุหนักๆเลยนะถามว่าคุณห้อยพระอะไรมีของดีมีเครื่องรางอะไรที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็คุ้มครองชีวิตพี่คนนี้บอกว่าของที่เขาพกติดตัว
อืม ครับ
ไม่ได้เป็นเครื่องรางจากวัดไหนเลยค่ะคุณผู้ชมชายผ้าถุงแม่เนี่ยแหละ
อืม
บุญคุณของแม่พระคุณแม่คำอวยพรจากแม่เนี่ยแหละศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นมงคลที่สุดของชีวิตเขาแล้วค่ะ
ทำให้ตั้งแต่ตอนไปต่างประเทศที่แรกไปเกาหลี
พี่กิติพงศ์เปิดเผยให้ดูเลยค่ะก็คือคนที่เจ้าของคลิปเมื่อสักครู่นี้
อ๋อตะกี้เนี่ยคนนี้ไง
ที่ยิงตำนั่นแหละถามว่าพอกลับมาคุณดูผูกข้อไม้ข้อมือ
รับขวัญนะฮะ
อืม
รับขวัญค่ะทุกคนในหมู่บ้านมาช่วยกันรับขวัญก็เลยถามว่าพี่มีของดีอะไรหรือเปล่าที่ทำให้รอดชีวิตมาในครั้งนี้แล้วก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่
ครับ
พี่กิติพงศ์ควักออกมาโชว์เลยค่ะคุณผู้ชมบอกว่าหลังจากที่ระเบิดมันลง 2-3 ลูกแรกเนี่ยสิ่งที่แวบขึ้นมาคือหน้าแม่วิ่งเข้าไปที่ห้องนอนคว้ากระเป๋าเงินซึ่งในกระเป๋าสตางค์เนี่ยมีผ้าถุงเป็นชายผ้าถุงแม่เนี่ยอยู่ในนั้นเอามากอดติดตัวไว้ก่อนเลยรวมไปถึงมีเหรียญหลวงพ่อเจริญวัดโนนสว่างของหนองบัวลำพูซึ่งพี่เขาเป็นชาวหนองบัวอยู่ด้วยนะคะ
ใช่
อืม
เนี่ยค่ะพกติดตัวมาด้วยนอกจากนี้นะคะก็ยังมีพวกเหรียญนะคะคุณผู้ชมที่เขาพกเอาไว้มีทั้งเหรียญ10เหรียญ5แล้วก็เหรียญบาท เพราะว่าเหรียญเนี่ยด้านหลังบางรุ่นเนี่ยจะเป็นพวกตราครุฑ
ใช่
อืม
แล้วก็เชื่อว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมไปถึงบุญบารมีในหลวงใช่ค่ะก็จะคุ้มครองด้วยเปิดห่อผ้าออกมาเมื่อสักครู่ที่เราเห็นนอกจากพระนอกจากเหรียญ
ในหลวงนะคุ้มครองด้วยอ่ะ
มีเส้นผมแม่ด้วยนะคุณผู้ชม
อืม
โอ้นี่ไง
เนี่ยค่ะเนี่ย มีไม่กี่เส้นหรอกขอตัดจากแม่ไปนิดนึง เหมือนตอนที่บวชอะแล้วแม่ก็มาตัดผมเรา
เหมือนตอนบวชเหมือนตอนไปเกณฑ์ทหารเลยอ่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือตอนจากบ้านไปจากบ้านเกิดเมืองนอนห่างอกแม่ไปตัดผมแม่ไปเป็นเครื่องรางพี่กิติพงศ์บอกว่าตอนกลับมาถึงบ้านเนี่ย
อืม
แม่ผูกข้อมือรับขวัญลูกชายกลั้นน้ำตาไม่ไหวเลยร้องไห้กอดกันด้วยความดีใจที่กลับมาอย่างปลอดภัยนะคะในขณะที่ลูกชายเองก็ก้มลงไปกราบตักของคุณแม่เลย ภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศที่ มันเหมือนกับความอัดอั้นที่อยู่ในใจนั้นได้ปลดปล่อยออกมาแล้วหลังจากที่กลับมาอย่างปลอดภัยหัวใจหัวอกคนเป็นแม่ที่เป็นห่วงลูก ลูกมันนั่งอยู่ตรงหน้านี้แล้วนะคะนอกจากคุณแม่แล้วมีคุณป้าด้วยที่เข้ามาผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญหลานแต่ว่าในระหว่างที่คุณป้าผูกข้อมือเนี่ยคุณผู้ชม มีอาการแบบนี้ค่ะ
จะบอกกูทั้งนั้น กูทั้งนั้นเลยทั้งลูกทั้งหลานเนี่ย ลูกหลานกู
สมรักษาลูกหลานอีหลี
เอาเขาขึ้นมาเบิดให้เขาตลอดปลอดภัยตัว ไปตั้งไหนก็น้ำลูกน้ำหลานขึ้นอย่างตัว
น้ำแห้งน้ำหลานเด้อ
อยู่ไกลอยู่ไกล
ที่ดีไม่แห้งไว้อยู่น้ำพอน้ำเนี่ย วันนี้ดีพอเมื่อ สาธุปูอะไร น้ำคุ้มครองลูกหลาน
เชื่อว่าที่คุณป้าเป็นเมื่อสักครู่นี้น่าจะเป็นพ่อปู่ศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านนะคะที่เคารพนับถือก็มาร่วมกันรับขวัญหลานด้วยโดยคุณกิติพงศ์บอกว่าสัญญายังเหลืออีกตั้ง4 ปีแน่ แต่เขาไม่กลับแล้วค่ะคุณผู้ชมเขาบอกเขาไม่ไปอีกแล้วแม้ว่ามันจะสงบก็ไม่อยากกลับไปอีกแล้วสิ่งที่เขาต้องการตอนนี้ก็คือตัวเขาเองนะปลอดภัยเขาอยากให้เพื่อนๆเขาที่อยู่ที่นั่นได้กลับมาปลอดภัยเหมือนกับเขาด้วยเพราะว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัยเท่ากับที่บ้านอีกแล้ว เงินทองเท่าไหร่ตอนนี้ก็คงไม่เอาแล้วนะคะถ้าเทียบกับชีวิตที่เหลืออยู่
ได้กลับมาเจอหน้าลูกเนาะ
ใช่ครับ
อีกหนึ่งคนที่รอดชีวิตกลับมานะครับคุณผู้ชมก็คือคุณสมพรเป็นชาวหนองบัวลำพูครับกลับมาเป็นล็อตแรกนี่แหละแต่ปรากฏว่ากว่าจะรอดมาได้เนี่ยได้เล่าถึงเหตุการณ์ตอนนั้นให้ฟังว่าอยู่ที่แคมป์คนงานแล้วจู่ๆเนี่ยระเบิดมันลงมากลางครัวที่เขาทำอาหารกันอยู่เลยโชคดีหนีไปหลบในพื้นที่ของบังเกอร์นะครับแต่ว่ากว่าสถานการณ์จะสงบลงเนี่ยต้องใช้ชีวิตหลบอยู่ในบังเกอร์นานถึง3 วันด้วยกันครับ
ดูครับ เหตุการณ์ความไม่สงบสถานการณ์ ระเบิดลงแคมป์ครับ เสียงดังสนั่นหวั่นไหว เหตุการณ์ณขณะนี้ยังไม่สงบ ดูครับ ขณะนี้เวลา 7 โมง ก็ยังมี เสียงระเบิดดังอยู่เป็นระยะระยะ เริ่มตั้งแต่ 6:30 เป็นต้นมา ลูกระเบิดจากฝั่ง กาซายิงมาทางอิสราเอล โดยไม่มีการแจ้งเตือนใดๆนะครับณขณะนี้ก็ อย่างที่เห็นครับ คนไทยที่อยู่ตรงนี้ก็ตอนนี้ก็ปลอดภัยดีครับ มีบังเกอร์ให้หลบ
19 คนไทยอยู่บริเวณแคมป์นี้นะครับแล้วให้ดูสภาพของครัวหลังจากระเบิดลงโอ้โห
กระจุยหมดอะ
กระจุยกระจายหมดเลยแต่โชคดีมากเขาหลบกันทันนะครับคุณผู้ชมพี่สมพรคารบุตรฮะอายุ 38 ปีเป็นชาวจังหวัดหนองบัวลำพูบอกว่าจุดนี้เนี่ยเป็นแคมป์คนงานแรงงานชาวไทยอยู่ที่แถวแถวคีบุสนินีมนะครับห่างจากฉนวนกาซาแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นอันนี้ถือว่าเป็นระยะประชิดมากเลย 19 คนเนี่ยอาศัยอยู่ในที่พักลักษณะที่พักก็คือน่ะตู้คอนเทนเนอร์ที่เรียงรายอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ กระจายอยู่รอบๆซึ่งเป็นบังเกอร์หลบภัยจะอยู่ตรงกลางแล้วข้างโดมบังเกอร์เป็นห้องครัวกับห้องน้ำก็จุดนี้เป็นบังเกอร์ที่เขามาใช้หลบภัยทหารฮามาสบุกเข้ามาแล้วตอนนั้นมีทั้งเสียงปืนเสียงระเบิดดังในแคมป์นะครับก็เลยพากันไปหลบอยู่ตรงบังเกอร์
คนไทยที่อยู่ตรงนี้ก็ตอนนี้ก็ปลอดภัยดีครับ
จู่ๆระเบิดลูกนึงเนี่ยมันตุ้มเข้ามาที่ครัวกลางแคมป์เลยอะทุกคนโชคดีมากนะครับที่เขาไปหลบในบังเกอร์ก่อนที่จะระเบิดลงนะครับพอเสียงปืนเสียงระเบิดสิ้นสุดลงเขาใช้วิธีนี้สลับเวรกันเอาส่วนหนึ่งไปทำกับข้าวอีกส่วนหนึ่งไปดูลาดเลาฮะชีวิตวนเวียนอยู่แบบนี้กินข้าวเสร็จหลบในบังเกอร์กินข้าวเสร็จหลบบังเกอร์เอาดูลาดเลา3
ค่ะ
วันเต็มๆจนกระทั่งมีทหารอิสราเอลนะครับมาช่วยเหลือไว้ครับคุณผู้ชม แล้วถ้าเกิด เกินจาก3 วันนี้ล่ะก็ต้องวนเวียนอยู่แบบนี้
ค่ะ
จนกว่าเสบียงจะหมดน่ะอันเนี้ยให้ดูตอนที่ทหารอิสราเอลมาช่วยเหลือ ขนข้าวขนของขึ้นรถทหารไปยังที่ปลอดภัยถือว่าโชคดีมากๆเลยนะฮะ ทหารเขาก็สำรวจไปหลายพื้นที่ที่โดนโจมตีนะครับแล้วหลังจากได้รับการช่วยเหลือจากทหารอิสราเอลเนี่ยพี่สมพรก็บอกว่าลงทะเบียนขอกลับบ้านล็อตแรกเลยกลับมาถึงไทยลูกชายแล้วก็เมียไปรับเลยนะครับรู้สึกดีใจมากได้เห็นหน้าคนในครอบครัวแล้วถามว่าพี่จะกลับไปอีกไหมเขาบอกว่าถ้ามีโอกาสจะกลับไปอีกขอให้สถานการณ์เนี่ยมันปลอดภัยก่อนกันแล้วกันทำไมพี่อยากกลับไปล่ะรายได้มันดีอ่ะ
ใช่อะสิ
อืมใช่
คือไปแล้วมันเก็บเงินได้มันหาเงินได้เดือนละ 50,000 70,000 เนี่ยนะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดไม่มีโอกาสได้กลับไปแล้วก็ขอทำงานประกอบอาชีพเดิมที่ประเทศไทยนี่แหละก็คือพี่เขาเคยเป็นช่างซ่อมจักรยาน
ค่ะ
ช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์พี่ก็ยึดอาชีพนี้นี่แหละนะครับกลับมาบ้านก็ญาติญาติบายสีรับขวัญกันไปปลอดภัยแล้วนะครับคุณผู้ชมแล้วมีคุณสุวิทย์จันหวนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยเดินทางมาด้วยมาเยี่ยมแล้วก็มอบของเป็นกำลังใจให้ซึ่งก็ทำพิธีรับขวัญกันไปตามความเชื่อของคนในพื้นที่นะครับก็ถือว่ากลับมาอย่างปลอดภัยขอเป็นกำลังใจให้ใช้ชีวิตต่อจากนี้ครับ